สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะ สอนออนไลน์อีกแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ พอดีว่าวันนี้ครูลานะคะ แต่ว่าถึงครูจะลา แต่ว่าคุณครูก็ฝากงานไว้หนึ่งชิ้นนะคะ ที่นักเรียนจะต้องเรียนถ้าตามแผนภูมิรูปภาพจริง ๆนะคะ วันนี้เราต้องเรียนเรื่องขององค์ประกอบของนาฏศิลป์นะคะ ซึ่งองค์ประกอบของนาฏศิลป์นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ถ้านักเรียนดูตามแผนแผนผังนะคะ ซึ่งนักเรียนมีกันทุกคนอยู่แล้วนะคะ เราจะเรียนเรื่องขององค์ประกอบของนาฏศิลป์นะคะ ซึ่งองค์ประกอบในส่วนขององค์ประกอบของนาฏศิลป์มีทั้งหมด เจ็ด ข้อนะคะ ไปด้วย เจ็ด อย่างด้วยกันนะคะ หนึ่ง คือการฟ้อนรำนะคะ การฟ้อนรำ สอง จังหวะนะคะ จังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ที่แบบว่านาฏศิลป์นับแปดนะคะ นั่นคือจังหวะจะเป็นเร็วหรือช้านั่นคือขึ้นอยู่กับเพลงนะคะสามคือเนื้อร้องและทำนองเพลง ซึ่งเนื้อร้องก็คือเนื้อร้องต่างๆ ที่มีในเพลง ถามว่านาฏศิลป์ไม่มีเนื้อร้องได้ไหม ก็ได้เป็นบางเพลงนะคะสี่คือการแต่งกาย ห้าคือการแต่งหน้านะคะหกก็คือเครื่องดนตรีที่ใช้ในการบรรเลง สุดท้ายคืออุปกรณ์ประกอบในการแสดง ทั้งหมด เจ็ด อย่างนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องมีครบทั้ง เจ็ด อย่างนะคะ บางชุดการแสดงก็คือมีแค่ สาม อย่าง สี่ อย่าง นี่คือองค์ประกอบคำว่าองค์ประกอบคืออะไร อย่างเช่นร่างกายของเราประกอบไปด้วยหูตาจมูกปากนะคะ ซึ่งถามว่าคนเราเนี่ย ไม่มีปากได้ไหม ก็คือเราแค่สื่อสารไปไม่ได้ แต่ถามว่าเรายังมีชีวิตอยู่ไหม เรายังมีชีวิตอยู่ แสดงว่าเป็นองค์ประกอบเหมือนกัน แต่อาจจะสำคัญหรือไม่สำคัญนั้นแตกต่างกับบริบท อย่างเช่น เอ่อ ถ้าเราไม่มีลมหายใจเราอยู่ชีวิต เรามีชีวิตได้ไหม ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ นั่นคือองค์ประกอบหลักนะคะ องค์ประกอบคือส่วนประกอบที่จะเป็นคน แต่อันนี้ที่องค์ประกอบทั้งเจ็ดอย่างที่ครูได้ กล่าวไปเมื่อสักครู่เป็นองค์ประกอบของการแสดงนาฏศิลป์ ซึ่งองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดนะคะ คือการฟ้อนรำนะคะ ขาดการฟ้อนรำไม่ได้ไม่ใช่นาฏศิลป์นะคะ นี่คือองค์ประกอบหลักนะคะ เอาล่ะในคลาสนี้นะคะ เราก็จะมาตามล่าหาความรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบของนาฏศิลป์ ซึ่งองค์ประกอบของนาฏศิลป์ในหนึ่งชุดการแสดงที่ครูจะให้ทำแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ คือชุด การแสดงที่ชื่อว่ารำวงมาตรฐาน รำวงมาตรฐานหมายถึงการแสดงคู่หญิงชายนะคะ แล้วก็เดินกันเป็นวงถึงใช้คำว่ารำวง ส่วนมาตรฐานนั่นหมายถึงเรามีรำวงมาตรฐานอยู่ สิบ เพลงด้วยกันนะคะ ที่ทางกรมศิลปากรนะคะ ได้บัญญัติว่าเป็น สิบ เพลงที่ใช้เป็นเพลงมาตรฐานในการรำวงเครื่องแต่งกายหน้าผมนี่จะเป็นมาตรฐาน อย่างมีที่มาเป็นแบบแผนอย่างที่เราเคยได้เรียนไปในคลาสที่แล้วนะคะ เอาล่ะ วันนี้นะคะ แต่แน่เรามาตามล่าหาขุมทรัพย์กันนะคะ ใบนี้นะคะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ แต้มเลยนะคะ นักเรียน ซึ่ง ยี่สิบ แต้มนี้อันดับแรกก็คือให้นักเรียนเขียนชื่อนักเรียนก่อนนะคะ อันที่สองก็คือองค์ประกอบทั้ง เจ็ด อย่างนักเรียนเขียนลงไป ซึ่งครูได้บอกแล้วเมื่อสักครู่นี้ว่าองค์ประกอบของนาฏศิลป์มี เจ็ด อย่าง ถ้านักเรียน ไม่ไม่แน่ใจหรือว่าตอบไม่ถูกให้นักเรียนกลับไปดูที่แผนภูมิแผนผังนะคะเอาละทีนี้เราก็เขียนไปเจ็ดอย่างเนาะนะคะหลังจากเจ็ดอย่างปุ๊บมันมีหมายเหตุหมายเหตุมีบอกว่าในหนึ่งชุดการแสดงนะคะอาจมีไม่ครบเจ็ดข้ออย่างที่คุณครูแจ้งไว้นะคะโอเคอันที่สองนะคะให้นักเรียนตอบเนาะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างเพลงรำวงมาตรฐานที่นักเรียนชอบรำวงมาตรฐานมีทั้งหมดสิบเพลงเอาแค่เพลงเดียวดังนั้นให้นักเรียนเขียนข้อหนึ่งการแสดงเพลงรำวงมาตรฐานที่ข้าพเจ้าชอบได้แก่เพลงรำวงมาตรฐานมีทั้งหมดสิบเพลงนะคะซึ่งก็จะมีอยู่ทางด้านโน้นอ่ะเดี๋ยวคุณครูตามมาค่ะ สิบเพลงมีอะไรบ้างนะ วันนี้วันนี้มีหุ่นหุ่นหุ่นสองหุ่นนี้นะคะเป็นจุดเริ่มต้นเป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ชี้นำทางเลยนะคะซึ่งมันก็จะมีประวัติรำวงมาตรฐานอยู่มุมนู้นนะคะแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในชีตในชีตนี้คือให้นักเรียนยกตัวอย่างการแสดงของรำวงมาตรฐานเอาละมีทั้งหมดกี่เพลง อันนี้มันกล้องกล้องนี่เนาะแล้วถ้าแบบ โอเค อันนี้อันนี้ก็จะเป็นเพลงเห็นไหมคะมีเพลงหลายๆเพลงพอดีว่ามันจะครูใช้กล้องหน้านะมันจะกลับกันเพลงรำเพลงงามแสงมีทั้งหมดสิบเพลงคือหนึ่งเพลงงามแสงเดือนเพลงชาวไทยรำสีมารำคืนเดือนหงายดวงจันทร์วันเพ็ญดอกไม้ของชาติหญิงไทยใจงามดวงจันทร์ขวัญฟ้า ยอดชายใจหาญแล้วก็บูชานักรบนะคะเพลงส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับชาติบ้านเมืองของเราดังนั้นหนูเอาแค่เพลงเดียวที่หนูชอบหนูอ่านแล้วหนูรู้สึกชอบเสร็จปั๊บนะคะหนูก็เขียนชื่อเพลงลงไปในข้อที่หนึ่งนะคะข้อแล้วมันจะมีข้อที่สองข้อที่สองคือใช้ท่ารำอะไรใช้ท่ารำอะไรนักเรียนก็ดูด้านบนนะคะหรือนักเรียนหาเองเอ๊ะฉันชอบเพลงดวงจันทร์วันเพ็ญท่ารำคืออ๋อมันมีทั้งท่ารำชายและหญิงเนาะชายหญิงท่าแขกเต้าเข้ารังชายหญิงท่าผาลาเพียงไหลมันมีสองท่าท่าในเพลงนี้บางเพลงมีท่าเดียวนะคะนักเรียนก็ตอบไปข้อสองส่วนข้อสามเนื้อร้องอะไรนี่ไงคะเนื้อร้องเนื้อร้องเพลงดวงจันทร์วันเพ็ญนักเรียนก็ มาเขียนเลยนะคะเขียนว่าอะไรบ้างอยู่ตรงนี้แล้วนะเอาล่ะต่อไปตอบข้อ หนึ่ง สอง สาม สามนะเครื่องดนตรีที่ใช้ในการประกอบการรำวงมาตรฐานตื้อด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 ื้อหน้าต่างนี้ไม่มีเครื่องดนตรีนะคะเพราะฉะนั้น เครื่องดนตรีก็คือหน้านี้เลยนะคะเครื่องดนตรีทีนี้เพลงรำวงมาตรฐานทั้งสิบเพลงใช้เครื่องดนตรีเหมือนกันนะคะนักเรียนก็มาดูเลยค่ะคุณครูเขียนไว้แล้วนะคะมีเดิมเห็นไหมเครื่องดนตรีนะถ้าใครเขียนเนี่ยค่ะเดิมนะคะมีแค่สามชิ้นได้แก่เขียนไปหมดเลยนะคะแล้วก็ทั้งหมดมีใช้นิยมใช้วงดนตรีปี่พาทย์ไม้นวมนักเรียนก็เขียนเลยมีทั้งหมดสิบสองชิ้นรูปนะคะอยู่นี่แล้วนักเรียนไม่ต้องวาดรูปนะคะนักเรียนเขียนแค่เครื่องดนตรีไปโอเคข้อต่อไป ข้อสุดท้ายเครื่องแต่งกายที่ใช้ในการรำวงมาตรฐานนะคะรำวงมาตรฐานนะคะเป็นการรำแสดงคู่หญิงชายเพราะฉะนั้นชุดเสื้อผ้าก็จะเป็นทั้งหญิงและชายดังนั้นนะคะอันนี้คือเครื่องแต่งกายแบบการ์ตูนทำไมครูใช้การ์ตูนเพราะว่าหนูจะได้วาดรูปง่ายๆเนาะแต่แบบที่มันเป็นแบบมนุษย์มนาอยู่ข้างฝานั้นก็จะวาดยากหน่อยนักเรียนก็เขียนลงไปนักเรียนก็วาดลงไปในกรอบสี่เหลี่ยม กรอบนี้นะคะด้านข้างนะคะใช้ เอ่อใช้ปากกาก็ได้ดินสอก็ได้เข้าใจไหมคะก็จริงๆครูก็อยากให้ใช้ดินสอแต่ว่าเดี๋ยวคาบหน้าเราค่อยสั่งกันว่าเป็นดินสอเนาะอ่าในแบบฝึกหัดนี้นะคะเราจะมีการวาดรูปนักเรียนยกตัวอย่างเฉพาะคู่เดียวเพราะว่าชุดที่ใช้ในการแสดง รำวงมาตรฐานมีทั้งหมดสี่แบบนะคะหนึ่งราตรีสโมสรสองสากลนิยมสามรัชกาลที่ห้า สี่ชาวบ้านนักเรียนชอบชุดไหนนักเรียนวาดชุดนั้นลงไปหน้าตาที่วาดอาจจะไม่ใช่หน้าตาแบบนี้ก็ได้ให้นักเรียนออกแบบเลยนะคะอันนี้เท้านักเรียนก็ออกแบบได้ใส่รองเท้าไม่ใส่รองเท้าชาวบ้านไม่ใส่รองเท้าเห็นไหมคะรอห้าใส่ตั้งแต่รอห้า สากลนิยมราตรีสโมสรใส่รองเท้านักเรียนสังเกตดีๆนะคะถ้าเกิดใครอยากดูช่วงล่างนักเรียนก็มาดูรูปบนได้แต่ใครอยากดูแบบขยายนักเรียนก็มาดูด้านข้างได้นะคะไม่วาดครึ่งตัวนะคะวาดเต็มตัวเนาะโอเคก็จบแล้วนี่เป็นฐานการเรียนรู้ของคุณครูนะคะเรื่องขององค์ประกอบในการแสดงนาฏศิลป์เดี๋ยวคุณครูนวรัตน์จะมาสรุปให้นักเรียนฟังอีกทีหนึ่งว่าอ๋อแล้วถ้าไม่ใช่รำวงมาตรฐานเนี่ยเป็นการแสดงชุดอื่นเนี่ยมันมีองค์ประกอบแบบไหนบ้างนะคะโชคดีนะคะส่งในคาบนะคะนักเรียนใครไม่ส่งไม่ได้นะคะสวัสดีค่ะ